大家好 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูมีสำนวนจีนที่ฟังดูน่ารักมากๆ แต่เอาไว้ชมคนหัวไว ฉลาด มีไหวพริบนะคะ คำนั้นก็คือ 脑子灵 脑子灵 แปลตรงตัวเลยนะ 脑子แปลว่า สมอง ส่วน หลิง หมายถึง ว่องไว ฉลาด ปราดเปรียว รวมกันแล้ว 脑子灵 แปลได้ว่า สมองไว หรือหัวไว ฉลาดมาก ในภาษาจีน คนที่ 脑子灵 คือคนที่คิดเร็ว ตอบไว เข้าใจเร็ว ไม่ต้องอธิบายซ้ำหลายรอบ พูดทีเดียวก็ อ๋อ เข้าใจเลย ตรงข้ามกับคนที่ 脑子笨 脑子笨 ซึ่งหมายถึง หัวทึบ คิดช้า ดังนั้นระวังอย่าสลับกันนะ เช่นถ้าครูพูดว่า 你这孩子脑子真灵啊 แปลว่า เด็กคนนี้หัวไวจริงๆเลย หรืออีกประโยคนึง 他反应特别快，脑子很灵 แปลว่า เธอตอบสนองไวมาก สมองไวสุดๆเลยอะ สมัยก่อน คนจีนใช้ชมเด็กที่ฉลาดตามธรรมชาติ เพราะว่าคำว่าหลิง ในจีนโบราณ หมายถึง มีพลังชีวิต มีวิญญาณ มีความรู้สึกไวต่อสิ่งรอบตัว เลยกลายเป็นคำชมแบบอบอุ่นว่า สมองมีชีวิตชีวา สรุปเลยนะ 脑子灵 สมองไว ฉลาด มีไหวพริบ ใช้ชมได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยจำง่ายๆว่า 脑子灵 แปลว่า หัวไว สมองทำงานเร็ว ไม่มึนนะ คราวหน้าเรามาเรียนสำนวนจีนอีกคำที่ใช้ชมคนเก่งๆกันต่อ อย่าลืมกดติดตามนะคะ 再见。